โอเคครับก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามดูครับได้ยินข่าวมาว่านะครับ <laughs> มีแมคโครจมนะครับพอดี เชโยครับนี่ เชโยบอกมาครับ ก็เลย โอ้ ยังไม่เจอเหมือนกันครับน่าอยู่ด้านในนู่นครับ เป็นรถของกรมที่ดินนะครับ คันนี้ก็น่าจะจมไปเรียบร้อยครับ <laughs> เป็นรถหกล้อครับ เป็นรถหกล้อดำนะครับ นี่ก็น่าจะเรียบร้อยดีครับ นะครับ น่าจะเรียบร้อยดีคันนี้ โอ้ขนไม้มาเต็มเลยครับ น่าจะ เอามาลองนะครับ เห็นแต่แขนอยู่ข้างในนู่นยังไม่ได้เดินเข้าไปเลย นะครับ แล้วเราจะมาตามกันดูนะครับ ตอนนี้แมคโครก็ นี่ครับมีต้นมะพร้าวต้นอะไรมาแล้ว เอาต้นมะพร้าวไปแล้วครับ โอ้เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเลยครับ มา เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่า แมคโครจมลึกขนาดไหนผมก็ยังไปไม่ถึงเหมือนกันครับแมคโครต้องกำลัง หอบต้นมะพร้าวเดินเข้าไปนะครับ น่าจะอยู่ด้านในนู้นนะครับ เป็นเนี่ยครับเขาทำทางนะครับเขาจะทำทาง เคลลิ่งครับเคลลิ่งป่าออก ยังไม่ได้ขึ้นถนนดินเลยเป็นถนนดินเก่านะครับ น่าจะจมเป็นที่เรียบร้อย โอ้เป็นแต่แขนโอ้มี เขาเรียกอะไร แท็กเตอร์เหรอ รถเกตแท็กเตอร์หรือเกตเดอร์เอ้ยเขาเรียกอะไรวะแท็กเตอร์มั้ง <laughs> นู่นจอดอยู่ในป่านู่นครับคันหนึ่ง แล้วก็เนี่ยครับไมโครอู้ ลึกปานนี้มันจะขึ้นได้บ่ ไปเดี๋ยวเราไป ดูกันครับ <laughs> ว้าด เรียบร้อย พี่น้อง เป็นแมคโครรุ่นไหนครับ แมง มิดลำครับ มิดลำนะพี่น้อง โอ้โห หนักเลย เป็น KOMATSU ครับ PC 300นะครับพี่น้อง โอ้โห โอ้นี่เขาสวิงเมื่อก่อนน่าจะเนี่ยครับ เห็นท้ายไหม ท้ายน่าจะจมดินไปเลยครับ อุ้ยเป็นเขตน้ำซับด้วยครับแถวนี้ก็จะลำบากหน่อยนะครับ หนักเลยอ่ะ กำ <laughs> กำพอดีผมมากับไมโครกับซีโยครับ ยับโยไมโครเตี้ยยมนึกรุบุก <laughs> อู้ยับเลยอ่ะ ยับจริงๆนะพี่น้องนะ เป็น KOMATSU PC 300เลยครับ โอ้โห มิดแท็กเลย น่าจะเริ่มจะจมตั้งแต่นี่แล้วมั้ง โอ้เป็นดินสมอเลยครับ ซวยเลยแบบนี้จะขึ้นไหมเนี่ย <laughs> เอา200มาดึง300ครับพี่น้อง ใหญ่คนละเรื่องเลยนะครับ เรียบร้อยครับ แบบนี้ เรียบร้อยดี น้ำซึมอีกต่างหาก โอ้ใหญ่มากเลย เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันครับลุ้นกันยาวๆเลยวันนี้ว่าจะ ไหวไหมนะพี่น้อง โอ้ลงมาได้ไงครับเนี่ย ลงมาได้ยังไง โอ้น่าจะจมมาจากนู่นครับ เดี๋ยวพาไปดูร่องรอยฝั่งนู้นครับ มันเป็นโครงปูนไส้ไก่เลยนี่ โอ้นี่ครับ เขาเดินมาถึงนี่ครับแล้วมัน นี่ครับน่า จะมาจากนู่นเลยครับเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ดู PC 2เอ้ยดู SK 200ครับดูเล็กไปเลยครับ โอ้โห ต้องเอาแท็กเตอร์ช่วยมั้งงานนี้ แบบนี้ไม่ไหวครับ แต่ถ้าโชคดีก็ขึ้นได้เนาะ ต้องมารอลุ้นครับ เดี๋ยวให้คนขับไมโครครับเซโย เตรียมพื้นที่นะครับแล้วก็ ลงมาดูครับว่าจะทำยังไง มีท่อนไม้แล้วก็ต้นมะพร้าวอยู่ครับ PC 300นะพี่น้องนะ KOMATSU PC 300ครับใหญ่มากเลยนะครับ โอ้ ดูครับ เจ้า200ดูเล็กไปเลยครับ เซโยก็จัดเตรียมพื้นที่ครับ ครับท่านผู้ชม มิดแท็กนะครับแท็กหายเลย เมื่อวานยังไม่หายบ่ เอ้ามันจะจมมาจากนู่นบ่ลุง เอาเดินกลับมาคืนนี้บ่ แสดงว่าจมลึกด้วยนี่ลอยนู่นอ่ะปาดขึ้นไปถึงนู่น จนฝาข้างยุบเข้าไปนิดนึง อ๋อตอนแรกมันจมเอียงข้างนึงบ่ มิดแท็กเลยครับแท็กหายเลย เรียบร้อยครับ ข้างล่างค่อนข้างจะเป็นดินสมองนะครับ ดิน มีน้ำด้วยอ่ะด้วย โอ้ ไหวไหมคันเดียว <laughs> ต้องรอลุ้นครับ เราเอา SK 200ครับ Super X มาช่วย PC 300ตายหาเลย เงบรำ ล้วงครับล้วงทางตูดออก โอ้มิดลำเลยครับ ตักออกก็จะไหลลงมาคืน โอ้ฝั่งนี้ค่อนข้างแห้งอยู่ครับ แต่ฝั่งนี้ดินสมองเลยนะพี่น้อง เราถึงต้องล้วงที่ตมออกก่อนครับ อะไรอ่ะ เจอไม้หรือเจอปูนเนี่ย ดูครับ ดู ถ้าไปตักใส่ดำนี่ รู้เรื่องครับสามตัก โอ้มีไม้ครับเขาน่าจะลองไม้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว น่าจะ
ขึ้นมาเดี๋ยวมันตัดลองข้างหน้าเลย
โอ้มันเขาลองไม้แต่เมื่อวานแล้วครับยังไม่ขึ้น แต่ต้องเอาไม้ออกก็ลองใหม่ อันนี้คันนี้ใครขับครับ อ๋อนี่ลองไม้แต่เมื่อวานแล้วบอก
ลองจับ
จะขึ้น
มันปีนไม่ขึ้น
อ๋อ อันนี้เขาเปิดน้ำมาเนี่ยเมื่อวานอ่ะ
เปิดมาหลายวันแล้ว
อ๋อพอแต่มันเปียกงี้แหละเนาะ มันเป็นคลองปูนเล็กๆนั่นนี่ มันเป็นคลองปูนเล็กๆใช่ไหม อ๋อ นี่แหละครับ เรามองไม่เห็นหรอกว่ามันจะจมตรงไหน โอ้ แต่ต้องให้ซีโอ ขุดดินออกก่อนครับ แล้วก็ได้นะครับ รับการช่วยเหลือ จากทีมงาน มนัสอะไหล่ยนต์นะครับ มนัสอะไหล่ยนต์ครับ รับหน้าที่ขับโดยซีโอครับ นี่ครับมันเป็นคลองปูนครับนี่ เป็นคลองปูนเขาเปิดน้ำทำนาปังครับ โอ้ ต้นมะพร้าวที่เอามา เอาคันนี้ใหญ่มากเลยครับ D8 นะครับ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า จะขึ้นไหมเนาะเพราะว่ารถคันนี้ค่อนข้างใหญ่ครับ จริงๆครับใหญ่มากนะครับ <laughs> จากที่เห็น200ว่าใหญ่แล้วนะครับ เปรียบเทียบกันเลยครับ คันนี้ใหญ่กว่าเยอะเลยครับเมื่อกี้นี่น่าจะ2ตักแมคโครครับใส่รถดำนะครับ 2-3 ตักรู้เรื่องครับ ถ้าอุ้มนี่2ตักพอครับ เอ๊ะมดนี่อะไรวะ ทำการช่วยเหลือโดยซีโอครับ นะครับ ก็ ต้องรอลุ้นครับว่า จะขึ้นไหม ช่วยเชียร์ให้กำลังใจครับ จมตั้งแต่เมื่อวานครับนี่ ทางนี้เดินไปไม่ได้ครับมีแต่ดินสมองเพราะว่าเขาโกยจากตรงนี้ขึ้นมาครับ ดูอ่ะโกยขึ้นมาก็มีแต่ดินเลนเลย เปียกครับ ดินน้ำซับครับเขตนี้ จึงนับเลยแม่เวีย ใหญ่ยักษ์เลยครับ ไม่ต้องสืบครับ PC 300 โดยส่วนมากจะอยู่ในเหมืองครับ หรือว่าในโรงโม่นะครับ จะไม่มีเห็นมาทำงาน ชาวบ้านหรือว่าไม่เห็นทำงานด้านนอกนะครับ เพราะว่าใหญ่มาก นะครับ ส่วนมากผม เคยเห็นอยู่ในโรงโม่ครับโรงโม่มีนะครับ PC 300 นะครับ โอ้ดูฝาข้างฝั่งนี้ก็ยุบครับ เพราะว่าโดนดินนะครับ เวลาสวิง เดี๋ยว ให้เสยโยจัดแจงพื้นที่ก่อนครับเนาะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นตอนเป็นตอนไปดีกว่าเนาะให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้า รอลากขึ้นทีเดียวเลย วันนี้ทั้งวันจะขึ้นไหมนะพี่น้องนะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันครับเนาะ ฝากติดตามผลงานคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับผมมาลุ้นด้วยกันเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับ เราติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ